มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทนายตั้มเตือนสาวตอง ระวังทิดกาโตะฟ้องกลับ หลังจากเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาอดีตพระพงศกรจันแก้ว หรือว่าหลวงพี่กาโตะ พระนักเทศน์ชื่อดังทางภาคใต้ ได้ลาสิกขาแล้วนะคะ เมื่อเวลา 21:34 น.ที่ผ่านมา โดยให้เหตุผลว่าบวชเพราะว่าโยมแม่ แต่เมื่อมีอุปสรรค เพื่อลบอุปสรรคนี้จึงตัดสินใจยุติในการดำรงเพศบรรพชิต จึงขอขมาพระอาจารย์ทุกรูปทำการลาสิกขาณวันนี้ โดยได้ระบุว่าวันนี้เวลา 21:34 น.เจ้าคณะภาค 16 พระราชวิสุทธิกวี เจ้าคณะจังหวัดนครศรี พระครูสิริธรรมาภิรัตน์ เจ้าคณะอำเภอฉวาง พระครูอัคคธรรมโกวิท พระอุปัชฌาย์ ข้าพเจ้าขอลาสิกขาเพื่อยุติอุปสรรคต่างๆ อนุโมทนาบุญด้วยพี่ๆ แม่ๆ น้องๆ แฟนคลับทุกท่าน ต่อมานะคะทางด้านสาวตองแล้วก็หมอปลาได้ไปเปิดใจผ่านรายการโหนกระแสที่ดำเนินรายการโดยคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ต่อมาทางด้านอดีตพระกาโตะนะคะก็ได้ติดต่อเข้ามาในรายการ เพื่อที่จะอธิบายในมุมของตนเอง โดยอดีตพระกาโตะนะคะยอมรับว่าพลาด ยับยั้งชั่งใจไม่อยู่ จนทำให้ถูกแบล็กเมล เชื่อว่ามีการเตรียมการมาตั้งแต่เริ่ม เพราะว่าทางฝ่ายหญิงมีการเรียกเงินมาโดยตลอด ล่าสุดนะคะ ระหว่างในรายการกำลังดำเนินต่อไปนั้น ทางด้านนายสิทธา ก็ได้โผล่เข้ามาคอมเมนต์เตือนทางสาวตอง โดยระบุว่า เล่นซะกาโตะจนตรอก ระวังกาโตะแจ้งความกรรโชกทรัพย์นะตอง ทนายตั้มเตือนสาวตองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ